คำพูดหนึ่งฮะที่เวลาเราจะหาข้ออ้างให้กับตัวเราเองคือไม่มีเวลา
ครับ อันนี้ใช้บ่อยมาก
โธ่ เอ้ยแค่เวลาเราจะทำงานเวลาเราจะทำนู่นทำนี่มันก็หมดไปแล้วต่อหนึ่งวัน
ครับ
แต่ต่อไปนี้คุณจะไม่มีข้ออ้างเรื่องหาเวลาไปออกกำลังกายไม่ได้อีกแล้วฮะเพราะขนาดอาชีพหมอที่เขาบอกว่าเฮ้ยมันไม่มีเวลาที่แน่นอนเนี่ย
ครับ ใช่
เขายังเอาเวลาของเขาเนี่ยส่วนหนึ่งทุ่มเทเข้าฟิตเนส ทำหุ่น
คือขอเอาจริงแล้วการออกกำลังกายขอให้วางแผนว่าต่อวันแล้วเราก็ควบคุมการกินเนี่ยให้
เป็นผู้ expert ขึ้นมาซะอย่างนั้น
สำคัญ เอ้า
โถทุกวันนี้ฉันกลับมานั่งตรงนี้อีกครั้งหนึ่งโอ้โหอีแจ็คเป็นผู้ expert เรื่องการออกกำลังกาย
แจ็คเนี่ยต้องบอกว่า
เออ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 
แจ็คอยู่กับบอสวูดดี้มา
เออเออเออ
คือบอสเนี่ยให้คำแนะนำในการออกกำลังกายได้ดีมาก
อื
ซึ่งเหมือนกับผู้หญิงคนนี้นะครับเธอใช้เวลาแค่200วันนะครับ
ม ฮะ เออเออเออ
ก่อนที่จะแข่งเท่านั้นขอต้อนรับหมอวีมีกล้ามครับผม โพสไปท่าแรกพึง
โอ้โห
โอ้โหเจ๊โอ้โห โอ้โหเมื่อไหร่เราจะมีอย่างนี้
แพทย์หญิงสรันรัตน์นะฮะคงถนอมรัตน์นี่
โอ้โหเจ๊
ไหนเบ่งสุดๆเบ่งสุดๆนี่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 
ถ้าเจ๊มดดำเบรกคงมีแป้นนะครับ
หมออย่าหัวเราะ
โอ้ หมอพอแล้วหมอโอ้โหตายนี่มาขายเกงยีนไม่ได้หมอ
ครับขอต้อนรับคุณหมอวีครับ
ขอบคุณมากเลยครับคุณหมอเชิญ โอ้โหเจ๊เอ้ย
นี่มันเป็น firm หมดเลยทั้งตัวเนาะ
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับคุณแม่หมอ
คุณแม่หมอเขาเป็นแม่แกตอน
แม่หมอ
ไม่ใช่นึกว่าหมอดูนี่โอ้โหกล้ามใหญ่มากพี่
ไหนฮะ อ๋อ
หรือว่าคิดว่าเป็นหมอดูอะคะ
เป็นเพื่
ไม่ใช่
อนหมอกล้องด้วย
เป็นรุ่นน้อง3 ปีค่ะจบที่เดียวกัน
เป็นรุ่นน้อง3 ปี
อ๋อหมอกล้องไม่มีกล้ามเนาะ
ทำไมไม่ชวนหมอกล้องออกกำลังกายด้วยนะฮะ
ติดต่อมาได้ไม่ใช่
200 วัน
อืม
200 วันกับการบิ้วตัวเองเนี่ยนะฮะ
ครับ
จริงๆเล่นมาแล้วประมาณ4 ปีแต่ว่าก็คือเล่นแบบพอเท่าที่มีเวลาค่ะพี่
ฮะ
คำถามเราเรียกหมอวีหมอวีแล้วก็มีรูปคุณเป็นคุณหมอด้วย
ครับ
คุณเป็นคุณหมอด้านไหนฮะ
เป็นหมอตอนนี้คือเรียนเฉพาะทางผ่าตัดอยู่ที่โรงพยาบาลรามาค่ะ
ครับ
เฉพาะทางผ่าตัดระบบทางเดินปัสสาวะ
อ๋อทางเดินปัสสาวะ
uro
อ๋อ
อ๋อ
surgery
เออ
พวกเกี่ยวกับผ่าตัดเปลี่ยนไตแล้วก็ผ่าตัดแบบต่อมลูกหมาก
ครับ
แบบก้อนที่ไตผ่าไตท่อไตลงมาถึงท่อออกปัสสาวะ
คือ
ไม่แต่เห็นคุณมดบอกว่าคุณหมอเคยอ้วนมาก่อนตอนนั้นหนักเท่าไหร่ครับ
80
80 โลโอ
ค่ะใช่
้
80 กิโลสำหรับผู้หญิงเนี่ยดูสิฮะ
ลูกขวาลูกขวา
เจ๊แต่เขามีเวลาออกกำลังกายได้ไงเนาะนี่
คือเป็นหมอผ่าตัดอย่างที่เรารู้ว่าจะต้องทุ่มเทเวลาหนึ่งคุณเรียนเพิ่มด้วยคุณเริ่มต่อด้วย
ใช่เป็นตอนเรียนเฉพาะทาง
แล้วก็ต้องเข้าโรงพยาบาลด้วยแล้วหมอก็ต้องใช้ทุนด้วย
ใช่ใช่ ใช้ทุนมาแล้วใช้ทุนมาแล้ว
ใน ใช้ทุนเสร็จแล้ว 24 ชั่วโมง คุณทำงานอยู่กี่ชั่วโมง
โอ้ทำงานก็ถ้าไม่ใช่วันที่มีเวรก็อาจจะ10 ถึง 12 ชั่วโมง
คือถ้าไม่ได้มีเวรนะฮะ 10 ถึง
เออเออ
12 ชั่วโมงถ้ามีเวรล่ะ
ถ้ามีเวรก็คือ24 ชั่วโมง
อุ้ย
ต่อเนื่องไปอีกบวกไปอีกวันน่าจะสัก36 ชั่วโมง
แล้วเวลาไหนไปออกกำลังกายนะเจ๊เนาะ
คือแล้วเวลาที่คุณแบบเฮ้ยวันหนึ่งโอเคแหละแน่นอนเราจะครอบคิดว่าถ้าสมมติเรามีเวลาปุ๊บสิ่งที่เราจะทำคือการนอน
อืม
แล้วก็กินให้อิ่มนอนให้หลับอันนั้นคือนั่นคือการพักผ่อนของเราแต่คุณบอกไม่ใช่เราจะต้องเปลี่ยนพฤติกรรมของเรา
ใช่คือจริง
อืม
ๆ แล้วเรา กำลังหาข้ออ้างอยู่ เรากำลังหาข้ออ้างว่าเราเหนื่อยเราจึงกินเราหิวเราจึงกิน
ครับ
แ
อืม
อืม
ต่ว่าจริง ๆ แล้วสิ่งที่เรามันต้องกินอยู่แล้ว แต่ว่าสิ่งที่เรากินเราต้องเลือก
ครับ
เราต้องเลือกแล้วก็เวลาเนี่ยจริง ๆ แล้วคือ ต้องแบ่งเวลาคือเวลาของวีเนี่ยเป็นแบบเป็นบล็อกเป็นบล็อกไปเลยค่ะว่า เราจะรู้ล่วงหน้าอยู่แล้วว่าทั้งสัปดาห์เนี่ยเราจะต้องอยู่เวรกี่วัน
อืม
แล้วก็ ทำงานในห้องผ่าตัดมีเคสอะไรบ้างเลิกประมาณกี่โมง
ครับ
ฮะ
เราก็จะจัดสรรหลังจากทำงานอ่ะหลังจากออกจากห้องผ่าตัดอ่ะ ก็คือง่าย ๆ คือพอวีออกจากห้องผ่าตัดปุ๊บก็เฉลี่ยประมาณ4 โมงเย็นถึงบางวันก็2 ทุ่ม คือ
อืม
เออ
จะเลิกตอนเช้าเนี่ยจะตื่นก่อนประมาณตี 4 ครึ่งมาทำกับข้าว
อืม
ครับ
เป็นกล่องคือทำทั้งวัน
คือคุณทำกับข้าวกินเองทุกมื้อ
ออกเอง
ใช่
ทำอาหารเองด้วยถูกไหมครับผม
ใช่ค่ะ
อย่างนี้ใครเป็นคนแนะนำหรือว่าเรามีแรงบันดาลใจอะไรที่อยากจะทำให้เรามีกล้ามครับ
ก็มีแฟนช่วยทำให้
โอ้มีแฟน
อ๋อแฟนเป็นเทรนเนอร์แฟนเป็นเทรนเนอร์
นั่นคือแฟนเหรอ
นี่ใช่ไหมครับแฟน
อ๋อนี่คือแฟน
ก็เขามารถเดียวกันจะให้เขาเป็นอะไรแล้วก็เป็นแฟนสิ
อ๋อเหรออ๋อฉันกำลังจะบอกว่าฉันโง่ใช่ไหมฮะ
เออ <laughs> ผมไม่อยาก
ฉันอาจจะ innocent เรื่องพวกนี้ฉันไม่ได้แก่นก้านโลกเหมือนแกอีแจ็ค
คุณไม่ได้อินเรื่องการออกกำลังกายไงคืออย่างนี้แฟนก็ช่วยดูแลควบคุมน้ำหนัก
โอ้โห
ใช่ค่ะ คือเขาจะเขียนโปรแกรมออกกำลังกายให้ แล้วก็ช่วยดูให้ว่าเราควรจะกินอาหารยังไง
อ๋อ
อะไรเหมาะกับเรา
เออ
อ๋อคือแฟนเป็นเทรนเนอร์ด้วย
ใช่แฟนเป็น
ใช่
คือแฟนนี่คือเป็น personal trainer
freelance personal trainer
โอ้โหสูงมาก
เลย เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องดูแลแฟนคุณโดยตรงเลย จุดเริ่มต้นที่คุณจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพราะแฟนป่ะ
ไม่ใช่อะค่ะ
เพราะอะไรครับ
จริงๆ ตอนนั้นนะคือจุดเริ่มเลยคืออยากแค่ลดความอ้วน มาเป็นผู้หญิงผอมๆ
อืม
เออเออ
อยากเป็นแบบคนปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็ตอนนั้นคือเล่นบาสด้วยคือเป็นนักกีฬาบาสของโรงพยาบาลตอนนั้นแบบเล่นบาสที่โรงพยาบาลวารินอุบล
อ๋อ ครับ
แล้วก็พออ้วนปุ๊บมันวิ่งไม่ไหว
อืม
แล้วแบบคนที่เล่นอยู่ทีมเดียวกันคืออายุแบบคืออายุป้าประมาณ50มีป้าอยู่คนหนึ่ง50แต่เขาดูแบบ
อืม
ดู firm
ฟิตฟิตแล้ว firm แล้วแข็งแรงมากเรารู้สึกว่าเฮ้ยตอนนั้นเราอายุ25ตอนนี้วีอายุ29จะ30ละตอนนั้นน่ะนะเด็กอายุ25แต่ว่าวิ่งสู้คนอายุ50ไม่ได้
เออเออ
วีก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราสมรรถภาพมันแย่ขนาดนี้อะไรเงี้ยก็เลยอยากจะแค่ลดความอ้วน
มันเลย อย่างนี้เราพอเวลาเราเปลี่ยนแปลงปุ๊บหุ่นเราดีขึ้นไปที่ทำงานนี้เพื่อนๆตกใจไหมฮะ
อืม
ถ้ากลับไปเจอคนที่ไม่เจอนานๆอะตกใจมาก แต่ว่าถ้าแบบบางคนที่คนที่อยู่แวดล้อมเขาจะเห็นความเปลี่ยนแปลงของเราทีละนิดทีละนิดอยู่แล้วอะค่ะพี่
จริง
อืมเพราะฉะนั้นแน่นอนว่านี่คือการเปลี่ยนแปลงตัวเองใช้เวลาในการเปลี่ยนแปลงตัวเองทั้งหมดเลยนะ
4 ปีค่ะ
4 ปี
ใช่จากอีอ้วนคนเดิมอะจากอีอ้วนคนเดิมมาเป็นตอนนี้คือ4 ปี
4 ปีมีกล้าม
ต้องใช้เวลาอย่างหนึ่งที่อยากจะแนะนำคนที่อยากจะ ลดน้ำหนักหรือว่าเนี่ยคุณแจ็คเป็นตัวอย่างที่
อืม
ครับผม
ดีมาก
ฮะเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย
เราต้อง change เราต้อง
เราต้อง
เดี๋ยวเชนต้องเชนโอ้ต้อง
change ในการเปลี่ยนคือถ้าคุณเลือกแล้วเนี่ยคุณต้อง change ก่อนไม่ใช่คุณเป็นเอดส์นะคุณมดดำเพราะคุณผอม
เออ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  ต้องเชนต้องเชนก็แดกก็เดี๋ยวต้องเชนต้องเชนก็แดกก็แดก
change รู้จักไหม change แหละ
โอ้ดัดฟันก่อนแล้วนี่
<laughs> ไม่และอย่างหนึ่งคือเขาเนี่ยดังมากตอนนี้เพราะว่าขึ้นกระทู้แนะนำในพันทิปด้วยใช่ไหมครับผม
คือวีพอวีลดน้ำหนัก
อืม
เมื่อประมาณปี3 ปีก่อนวีก็เลยเขียนแชร์ประสบการณ์ตั้งแต่3 ปีว่าวีใช้เวลา1 ปีก็แบบตั้งชื่อมาเก๋ๆ400 วันก็ประมาณปีหนึ่งเพื่อแบบ
เออ
มันเก๋ๆอย่างนั้นอ่ะ
เออ
ก็พอแชร์กระทู้ลดน้ำหนักปุ๊บก็มีคนแบบแชร์เยอะแต่ว่าตอนนั้นคือเราก็ยังไม่ได้มีกล้ามอะไรแล้วพอลงเวทีแรกเมื่อ2
อืม
ปีที่แล้วเราก็แชร์ว่าจากคนผอมมาเป็น คนแข่งเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมยังไงแต่ว่าตอนนั้นเหมือนเราเป็นมือสมัครเล่น
เออ
เพิ่งแข่งเวทีแรกเฉยๆยังไม่ใช่เวทีใหญ่แต่พอ1
อืม
ปีครึ่งหลังจากนั้นคือ
ครับ
1 ปีหลังจากนั้นก็คือลงอีกเวทีหนึ่งแต่เวทีนั้นคือมีกล้ามแล้วแต่ว่าเรายังมีแบบความบวมน้ำอยู่เยอะเพราะเราเป็นคนอ้วนมาก่อน
อืม อ่าใช่ใช่
อะไรเอาคือคนที่อ้วนมาก่อนมันจะมีความบวมน้ำอยู่เยอะ
ใช่มันจะมีความบวมน้ำและชั้นไขมันที่เล่นไม่เหมือนกับคนที่เขาผอมแล้วมาเพาะเลยอะค่ะ
อืม
นี่คุณไม่รู้เรื่องพวกนี้เหรอเพราะว่าก่อนอื่นพุงเราเนี่ยมันมีทั้งระบบน้ำระบบไขมันเยอะ
อืม ไม่รู้
ใช่มันเหมือนชั้นมันเหมือนชั้น
นะ คุณไม่ expert นะ
ไม่ expert โอ้ตอนนี้เป็นฝรั่งนะฮะ ตอนนี้เป็นฝรั่งฉันกลับมาคราวนี้เป็นฝรั่งดูเป็นผู้ expert แล้วฮะ
<laughs> คุณไม่ change ไงคุณไม่แบบว่า inner fight อ่ะ
อ๋ออะไรนะฮะ
โอ้ inner fight อ่ะคุณ
Inno5
อะไร
<laughs> ผมถามคุณนิดนึง
อืม Inno5
ถ้าสมมติคุณแป๊บหนึ่งค่ะแป๊บหนึ่งค่ะ
อืม
ผมถามถึงว่าถ้าสมมติพี่กำลังจะบอกกับคนที่เขากำลังยังที่จะยังไม่เริ่มในการลดน้ำหนักเนี่ยพี่จะบอกให้เขายังไงให้เขาเริ่ม
ต้องคิดถึงสุขภาพตัวเองก่อน ก็ให้คิดว่าเวลาเราแบบแก่ไปเงี้ยเราจะไม่เป็นภาระของลูกหลาน
อ่า
แล้วก็คิดว่าคือรูปร่างมันจะตามมาทีหลังอ่ะ
ครับ
คือให้คิดให้เปลี่ยนที่ความคิดก่อนว่า เราจะหลีกเลี่ยงโรคที่เป็นแบบโรคที่ทำตัวเองอย่างเช่น
อืมอืมอืม
กินหวานก็เป็นเบาหวานกินเค็มก็เป็นโรคไตไขมันแล้วทุกอย่างมันจะเป็นผลพวงกับเป็นโรคหัวใจ อัมพฤกษ์อัมพาตตามมาเป็น
ทุกอย่างเกิดจากการกินหมด
ใช่ทุกอย่างมันเป็นจากพฤติ
คุณก็ไม่ได้บอกว่าทุกอย่างที่กำลังเกิดขึ้นมาทุก
จริง
กรรมการกิน
วันนี้เกิดจากการกินการยัดใส่ปากเนี่ย
ใช่ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าคุณเปลี่ยนได้คือไม่ต้องมาเล่นเวทเพาะกายก็ได้ค่ะแค่มีรูปร่างที่ดีแล้วเปลี่ยนพฤติกรรมการกินอ่ะทุกอย่างมันก็จะดีในอนาคต
ครับ อ่า จริงนะเจ๊นะ
แน่นอนฮะนี่คงเป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นแรงบันดาลใจ inspiration ในการเปลี่ยนแปลงตัวเอง
ครับ
คุณเองอย่างที่บอกว่าบางทีทำงาน 24 ชั่วโมงด้วยซ้ำไปทั้ง 24 ชั่วโมงจะต้องอยู่เวรเนี่ย
ใช่ครับ
แต่วันนี้เขายังสามารถแบ่งเวลาเจียดเวลาทำได้ขนาดนี้
ฮะ
นี่คือคนดังที่ตอนนี้มีการพูดถึงมากที่สุดในการเปลี่ยนแปลงตัวเอง
ครับ
ขอบคุณคุณหมอนะฮะมีโอกาสหน้าเราคงได้มีโอกาสคุยกันอีก
ค่ะ ก็ ต้องขอบคุณสมาคมเพาะกายด้วยค่ะ
อ่า
ที่เปิดโอกาสให้มือสมัครเล่นอย่างวีก้าวขึ้นไปเป็นมืออาชีพอีกขั้นหนึ่งก็ปลายเดือนนี้จะคัดนักกีฬาทีมชาติ
ผมเชื่อว่าคุณต้องไปต่อ
แต่แฟน คุณจะ
คุณต้องไปต่อ
ตัวมึงจะไม่ได้ไปต่อ
<laughs> อะไรอ่ะเจ๊
แฟนหมอหล่อจังเลย
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว นี่เรา
แฟนหมอหล่อจัง
ดู ดูใกล้ๆได้ไหมใช่
แฟนหมอหล่อจังเลย
อย่ายุ่งนะครับเขามดดำเป็นเอดนะครับรีบผอมแล้วพี่อย่ายุ่งนะครับนี่เตือนก่อนนะครับโอ๊ยเจ๊เดี๋ยว
ขอบคุณคุณหมอฮะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณหมอ
โอกาสมาแล้วครับสำหรับทุกคนที่สนใจจะลงโฆษณากับสื่อของ Woody World ทุกสื่อครับ ไม่ว่าจะเป็นรายการตื่นมาคุย เกิดมาคุย รวมไปถึงสื่อออนไลน์ด้วย ติดต่อได้ที่หมายเลขเดียว หมายเลขนี้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูคลิปเสร็จแล้วอย่าเพิ่งไปไหนฮะ อย่าเพิ่งกดปิดฮะ กดนี่เลยฮะ กด subscribe ครับ กดปุ่มนี้เลยฮะ จะมีคอนเทนต์ให้คุณได้ติดตามมากมายอัปเดตตลอดเชิญครับ เอ้า ยังไม่กดอีกเหรอฮะ กดสิครับ อ่ะคุณ กดสิครับ ยังไม่กดอีกกดเลย ปุ่ม subscribe เนี่ย กดไป